เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอดทนไว้อดทนไว้อ่ะทักทายก่อนทักทายนี่นี่ทักทายอ่ะ no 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 นั่งลงนั่งลงนั่งลงใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนสู ใจเย็นๆก่อนสู อ่ะมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ก่อนมาทางนี้อ่ะนั่งลงนั่งลงสู นั่งลงสูโอ้สูน่ารักค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโฟกัสจมูกด้วย โอเค เก่งเก่งเก่งมาก อ่า <coughs> เอาอีกเหรอเอา <coughs> โทษค่ะมานั่งนี้ นั่งรอก่อนนะรอนะรอ รอนะเก่งค่ะรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะเออโอเป็นผู้เป็นคนเป็นผู้หญิงกับเขาหน่อยเป็นผู้หญิงกับเขาหน่อย คอยนะอันนี้ก็ของโปรดพาเพลินอีกอย่างหนึ่งหยุดนานเห็นไหมพอมันเห็นนะ อันนี้คอยหยุดคอยก่อนคอยคอยคอยห้ามโดดนะห้ามโดดนี่ คอยไว้เออนะไม่ได้ละสติแตกแล้วเห็นผักกาดขาวเข้าไป คอย คอยค่ะ คอยถ้าคอยนะโอ้ยน้องเก่งน้องยิ้มหวานอ๋อน้องคอยเก่งน้องคอยเก่งโอเคแม่นับนะน่าช่วยเซ็ต ตุ้ม